สวัสดีครับ ขูดหวยอิสราเอลใบละสิบห้า รางวัลสูงสุดได้หนึ่งแสนห้าหมื่นเชเกลนะครับ ใบนี้ก็เป็นใบที่สิบแล้ว ก็จะมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ ผมซื้อมาสิบใบจะได้กำไรไหมนะครับ โอเค เริ่มกันเลยครับ เราก็หาเลขข้างบนก่อนนะครับ เลขที่ได้คือยี่สิบเอ็ดนะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะมาหาขูดข้างล่างกันนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด ศูนย์ห้า สามห้า ยี่สิบเอ็ดไหม ยี่สิบเอ็ดไหม ยี่สิบหก ศูนย์เก้า สุดท้ายเลขยี่สิบเอ็ดไหม ยี่สิบสาม สามสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดไหม ยี่สิบเอ็ดไหม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดไหม สามสิบ ยี่สิบเอ็ดไหม ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ดไหม ไม่ได้แล้วครับใบนี้น่าจะเจ๊ง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ขูดออกมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ไม่มี ใบนี้ก็เจ๊งนะครับ สรุปแล้วซื้อมาสิบใบ ขูดได้ สี่ใบ ไม่ได้หกใบ สรุปคือขาดทุนนะครับ รวมทั้งหมดแล้วขาดทุนประมาณ สามสิบห้า ชิเกลนะครับ เราซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิเกล ก็ขาดทุนไป สามสิบห้า ชิเกลนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันติดตามตอนต่อไปนะครับว่าจะได้หวยขูดอะไรอีกนะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ